สวัสดีครับผมนะครับพบวันนี้พบกับผมก๊อตสราวุธนะครับวันนี้ผมมาที่นี่เลยครับผมข้าวหอมแกงเผ็ดร้านนี้ต้องบอกเลยครับว่าอาหารอร่อยมากๆเลยทีเดียวอยู่ที่นี่ครับถนนปัญญาอินทรานะครับวันนี้นะครับเรียกว่าสุดพิเศษจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับเท่าที่ทราบนะครับร้านนี้นี่เขาระเมียดระไมและพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยกับผู้บริหารที่ร้านนี้นะครับว่าเขามีแนวคิดอย่างไรนะครับลูกค้าเต็มร้านตลอดเลยทีเดียวนะครับเอาละครับผมตามผมและทีมงานมาได้เลยครับ เอาละครับผมนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาพบกับผู้บริหารนะครับหนุ่มใหญ่ไฟแรงเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ รบกวนพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับอ่าผมตุลนะครับชื่อตุลนะครับชื่อจริงวรุษพรหมประหลัดนะครับก็ร้านตรงเนี้ยชื่อว่าร้านข้าวหอมแกงเผ็ด
ครับ ครับ
เขาจะวงเล็บข้าวแกงพัทลุง คือผมคนพัทลุง
อ๋อ
ครับ
คนตายแท้ๆเลยปะนั้นเนี่ย
ตายตายแท้ๆเลย
เอาละครับพี่ในฐานะที่ผมมาจากอ่า Streamwash นะครับผมนะฮะ
ครับยินดีครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยแปลกใจเหมือนกันว่า พี่ตุล รู้จักเครื่องล้างจานและตัดสินใจใช้เครื่องล้างจานได้ยังไงครับในส่วนตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มากๆเลยทีเดียวในเรื่องของอ่าการใช้เครื่องล้างจานครับพี่
ครับผมคือเผอิญเครื่องล้างจานนี้ก็ได้ใช้งานมาหลายปีมากนะครับที่นี่แล้วก็คือเผอิญที่เนี่ยคือทั้งวัสดุ
ครับ
อุปกรณ์ภาชนะเนี่ยครับที่ร้านเนี่ยคือคำว่าข้าวแกงเนี่ย คือก่อนหน้าที่ยังไม่เปิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้าวแกงจะเป็นจานพลาสติก
ครับ
ซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ทั่วไปเป็นอย่างนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นจานพลาสติกเวลาเราราดแกงเข้าไปพอใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยตัวแกงเนี่ยมันจะไปทำให้ซึมกับตัวพลาสติก
นะ
มันก็ทำให้จานนั้นนะไม่สวยงามดูมันเขอะล้างยังไงก็ไม่ออกเป็นคราบ
อ่า เป็นคราบ อ่าครับผม
แล้วทีนี้ที่นี่ก็เลือกใช้ตั้งแต่ปีแรกสิบสองปีแรกเลยตั้งแต่ย้อนไปเนี่ยก็คือใช้จานกระเบื้องมาตั้งแต่แรกเลยวัสดุจะเป็นจานกระเบื้อง
โอ้โห ครับ อ๋อ
นะครับ ทีนี้ก็มาคิดว่าเอ๊ะพอปริมาณลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
นะครับคนล้างก็พูดง่ายๆหายาก
ครับผม
นะครับไม่มีใครชอบล้างจาน
ใช่
แล้วคนที่ล้างจานส่วนมากจะคนที่เป็นอายุเยอะ
หลังจากที่มาพบกับ Streamwash ของเราแล้วนะครับผมอตอนนี้เท่าที่ผมเมื่อสักครู่นะฮะแอบเดินเข้าไปดูนะฮะเป็นเครื่อง
ครับ
พี ห้าสิบ นะ
ครับ
และอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าหลังจากใช้เครื่องของ Streamwash เราแล้วเนี่ยนะครับและบริการของ Streamwash เนี่ย
ครับ
พี่ตูนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
อ่า
คือรู้ว่าโอเคการบริการหลังการขายดีครับเยี่ยมเลยแล้วก็โอเคใส่ใจมีการมาดูแล
ครับ ครับ อืม ครับ
ตัวเครื่องมาเช็คเครื่องสมมุติค่าเช่ามันก็พอมาดูแล้วปั๊บมันก็เหมือนจ้างคนหนึ่งคน
ครับ
ใช่ไหมครับเราตัดจากคนหนึ่งคนมาใช้เป็นตัวเครื่องล้างเนี่ยใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเราก็มีคนคุมเครื่องเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
ที่จะต้องปัดหรือทำความสะอาดในเครื่องล้างนั้นใช่ไหมครับเพื่อความที่จะอะไรเนี่ย
ครับอ่า ด้วยความเคารพนะฮะผมว่าร้านพี่ตุลน่ะคนเดียวไม่พอหรอกครับ
ครับ
<laughs> นะเพราะว่าลูกค้ามาตลอดเลยนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของความมั่นใจและเรื่องของการประหยัดด้วยซ้ำไป
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะในเรื่องของแรงงาน
ครับ
นะหมดปัญหาเลยครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันหยุดวันลา
ครับ
อารมณ์การทำงานนะฮะและเรื่องการประหยัดน้ำอะไรต่างๆใช่ไหมครับพี่นะฮะโอ้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มากเลยนะ
ครับ ครับ
เรียกว่ามองการไกลมากว่า สิบสอง ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากๆที่เสียสละเวลา
ครับยินดีครับ ครับ
มาคุยกันในวันนี้นะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่า
ครับ
เราจะไปที่ไหนกันต่ออย่างไรแน่นอนครับว่า Streamwash จะเป็นการพัฒนาที่ไม่อย่างก็เหมือนกับที่พี่ตุลนะครับเพราะเราบริการด้วยหัวใจใช่ไหมครับพี่นะและที่สำคัญนะครับ Streamwash ของเราเป็นผู้นำด้านเครื่องล้างจานครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ